น้องเบส รักวนีภูมิใจในตัวน้องชายค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วค่ะ ผลงานภาพยนตร์ไทยฮานน้ำตาเล็ดอย่างเรื่องแดงพระโขนงผลงานการกำกับเรื่องแรกของแจ็คเฉลิมพลค่ะ โดยเรื่องนี้คุณแจ็คแฟนฉันและเอ็กซ์วัชรพงศ์ที่เพิ่งเข้าฉายภาพยนตร์ไป สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งผ่านไปเพียงแค่ สอง สัปดาห์นิดๆแต่กลับโกยรายได้ไปเข้าสู่ เจ็ดสิบ ล้านกันแล้วและนับได้ว่าเป็นคู่พี่น้องที่รักกันไม่แพ้ครอบครัวไหนๆเลย เบสและโบ๊ทซึ่งบุตรชายบุตรสาวของสมรักคำสิงห์บ้านนี้เนี่ยเขามีการถ่ายคลิปวิดีโอทำ YouTube จนกลายเป็นความน่ารักที่ได้เห็นของครอบครัวนี้ทะเลนกันมากๆ น้องโบ๊ทเองก็มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแดงพระโขนงจนตอนนี้เนี่ยทำเงินจะแตะหนึ่งร้อยล้านกันไปแล้วละค่ะล่าสุด สิบหก เมษายนเบสในฐานะพี่สาวได้เขียนข้อความถึงน้องชายสุดที่รักว่าแดงพระโขนงสีเนี่ยไม่ได้อวยนะภูอยากบอกว่าแกเล่นดีจริง ดีใจที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก กระแสดีมากๆ ทำเงินจะได้หนึ่งร้อยล้านแล้ว ปังมาก ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ว่าเบสจะถ่ายรูปกับใคร ถ่ายวิดีโอกับใคร ซื้อของให้ใคร ทำงานกับใคร สุดท้ายแล้วไม่มีทางรักมากกว่าน้องชายคนนี้หรอก รักแกนะ ผัวรักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่ทางด้านของคุณเบสออกมาเปิดเผยค่ะ